ถึงเวลาแลก ทรูพอยท์ ก่อนสิ้นปี แลกทั้งทีต้องที่ wemall เพียงล็อกอินด้วยบัญชี True ไอ ดี พบสินค้ามากมาย แลกง่ายไม่ต้องจ่ายเพิ่ม หรือจะเป็นสินค้าแบรนด์ก็จ่ายน้อยกว่า ราคาสุดพิเศษ ส่งฟรีทุกรายการสั่งซื้อเมื่อซื้อสินค้าครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โหลดเลยวันนี้ช้อปสินค้า ทรูพอยท์ ที่ wemall พร้อมพบโปรโมชั่นอีกมากมาย พิเศษทุกๆการช็อป ยี่สิบห้า บาท รับ หนึ่ง ทรูพอยท์ เฉพาะรายการสั่งซื้อปกติ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม